สวัสดีค่ะ ครูพี่กุ๊กจาก Billion Academy นะคะ เรามาพบกันเวลา สิบสี่ นาฬิกา ซึ่งเป็นเวลาของตลาดยุโรปเปิดนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ เอาละค่ะ เรามาวิเคราะห์แนวทางของน้องทองในตอนบ่ายกันดีกว่าเนาะว่าราคาไปในทิศทางไหนกันบ้างอ่ะเรามาดูค่ะ อันนี้อยู่ที่หน้าจออยู่ที่ time frame เอช หนึ่ง เนาะราคาเห็นไหมคะ ตามที่ครูพี่กุ๊กบอกเลยว่า สองลงมาทำสามเสร็จแล้วสามต้องไปทำสี่ถูกต้องป่ะ แล้วทีนี้อ่าในระบบของครูพี่กุ๊กนะสี่ขึ้นแล้วนะคะคุณขาสี่ขึ้นแล้วสี่ขึ้นบริเวณตรงนี้ ตรงนี้นะคะสี่ขึ้นบริเวณตรงนี้เอาเดี๋ยวเอาขึ้นขึ้นไปหน่อยเนาะมันจะได้แบบว่าอุ้ยอ่ะสี่จะขึ้นอยู่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งตรงกับที่ครูพี่กุ๊กบอก นั่นก็คือว่าสามเขาจะขึ้นไปและเขาจะสามารถผ่านเส้นเทรนได้ไหม อันนี้ทุกท่านจะเห็นไหมคะว่าเทรนที่พี่กุ๊กครูพี่กุ๊กตีให้เมื่อเช้าเนี่ย ราคาของทองคำเขาขึ้นไปปุ๊บ แล้วเขาก็ชน ชนเทรนแล้วเขาก็ร่วงลงมานะคะ ชนเทรนแล้วเขาก็ร่วงลงมา อันนี้ก็เช่นกัน ชนเทรนแล้วเขาก็ร่วงลงมา อันนี้ก็ชนเทรนอีกแล้ว แล้วก็จะร่วงลงมานะคะอ่ะทีนี้ ทีนี้เราจะไปดัก sell กันตรงไหน ตรงนี้ได้นะคะ เนี่ยตามเส้นเทรนที่ครูพี่กุ๊กให้ไว้ก็คือตรงนี้ ตรงนี้ หรือไม่ก็อยู่บริเวณนี้เลยค่ะนะคะ ตรงบริเวณนี้เลยนะ อ่า นะ อันนี้เราบอกจุดเข้าออเดอร์ให้แล้วนะคะ จุดเข้าออเดอร์ให้แล้วนะ ว่าราคาสามารถ sell ตรงนี้เลยได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ ได้ เนี่ย เห็นไหมมัน sell มันราคาของทองคำขึ้นไปไม่ผ่านเทรนนะคะ ก็เด้งกลับลงมา อันนี้ก็พยายามขึ้นไปอีก ก็ไม่ผ่านก็เด้งกลับลงมา ส่วนราคาในเวลาบ่ายสองปัจจุบันก็คือ เอ่อ ขึ้นไปชนแล้วก็ลงมาอีกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันใน time frame เอ็ม สิบห้า กันบ้าง Time Frame เอ็ม สิบห้า นะคะ อันนี้เราเราไม่ลบเนาะเพราะว่า Time Frame เอช หนึ่ง เราใช้ดูเป็นหลักนะคะ เพื่อทำกำไรรายวันของเรา ทีนี้เราจะมาดูเพิ่มเติมใน Time Frame เอ็ม สิบห้า ก็คือเช่นเดียวกันค่ะ ราคาใน Time Frame เอ็ม สิบห้า เนี่ยเขาชนทั้งบนและล่าง นี่เนาะเดี๋ยวครูพี่กุ๊กจะไอ้นี้ ของ เอ็ม สิบห้า เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้ แต่ว่า เอ็ม สิบห้า น่ะ เขามีเส้นเพิ่มมาให้อีกเส้นหนึ่ง เป็นเส้นเทรนเหมือนกันนะคะ เป็นเส้นเทรนเหมือนกันก็ประมาณนี้นะคะของ เอ็ม สิบห้า นะคะ ก็คือราคาเขาที่สามารถไปต่อได้ไหม แต่ครูพี่กุ๊กมองว่าไม่สามารถไปต่อได้นะ อันนี้ยืดขึ้นไปหน่อย อ่ะ นี้นะคะ อันนี้ใน time frame เอ็ม สิบห้า ใน time frame เอ็ม สิบห้า จะมีเส้นนี้เพิ่มขึ้นมาให้นะคะ จะมีเส้นนี้เพิ่มขึ้นมาให้ แล้วก็สี่ก็ขึ้นในตำแหน่งเดียวกันนะคะ ในตำแหน่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบแล้ว เขาจะวิ่งอยู่ในกรอบนะคะ ก็คืออาจจะยกขึ้นไปชนตรงนี้ลงมานะคะ ตรงนี้ลงมาแล้วอาจจะขึ้นไปถึงตรงนี้ได้นะคะ แล้วถึงจะมีการย่อกลับลงมานะคะ อันนี้เนาะ ถ้าใครจะหาจุดเข้าใน time frame เอ็ม สิบห้า นะคะ ใน time frame เอ็ม สิบห้า รอให้เขาผ่านเส้นนี้กับเส้นนี้ไปก่อนนะคะอ่ะคือรอกรอบราคาที่ครูพี่กุ๊กบอกว่าเป็นกรอบเฝ้าระวังเนาะ ตรงนี้รอก่อนนะคะ ถ้าเขาผ่านผ่านไปไม่ได้ หรือถ้าเขาผ่านไปได้จริงๆ รอชนกรอบตรงนี้นะคะ แล้วถึงเซลล์ลงมานะคะอ่ะครูพี่กุ๊กลบออกดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันมันจะดูไอ้นี้ไปไหมอ่ะ ทุกท่านจะจะดูงงๆไหม นี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครูพี่กุ๊กดูใน time frame เอช หนึ่ง นะคะว่า ว่าไอ้นี้หรือเปล่า อืม อ่า อันนี้ค่อย ค่อยดูสบายตาเราหน่อยเนาะ อ่ะ ทีนี้ใน time frame เอช หนึ่ง อ่า เช่นเดียวกันค่ะ เหมือน เอ็ม สิบห้า เลย ก็คือมีเส้นนี้ ขึ้นมาให้ นะคะอ่ะ มีเส้นนี้ขึ้นมาให้ หนึ่งเส้นนะคะ แล้วเมื่อกี้คุณผู้บอกว่าเกิดเส้นใหม่ขึ้นมาแล้วใช่ปะ เกิดเส้นใหม่ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็คือเป็นเป็นเส้นเดียวกับ กับอันนี้นั่นแหละ แต่ว่าเขาเขาจะเป็นเส้นตรงนี้ นะคะ อ่า ตรงนี้ เราก็จะได้ กรอบราคาบริเวณนี้นะคะ ก็คือ เทรนขึ้น ขึ้นเพราะว่าสามต้องขึ้นไปทำสี่ แต่ราคาที่สี่จะล่วงที่ตรงไหน ก็คือสามบริเวณนี้นะคะ ชนเส้นนี้ล่วงเลยไหม ถ้ายังไม่ล่วงอาจจะมีการ เด้งกลับขึ้นไป ชนเส้นตรงนี้บริเวณราคาตรงนี้นะคะ นี่นะครูพี่ชี้ให้ดูนะสองสี่เก้าแปด ตรงนี้นะคะ ได้หรือเปล่า ถ้าได้ อ่ะ เลยไปเส้นนี้ สองห้าศูนย์ศูนย์ ไหวไหม ไหว ยังไม่ร่วง เส้นสุดท้าย เส้นตรงนี้นะคะ เส้นสุดท้ายเส้นตรงนี้ นะคะ ก็คือถ้าไม่อันนี้ก็คือจะล่วงเราไปดักเซลล์สาม สามสี่ระยะนะ ระยะที่หนึ่ง อันนี้อ่ะอาจจะไม่ อืม อันนี้ถ้าใครจะจะเซลล์ตรงนี้นะ ก็คือ เอ็ม เอ็ม ไว้ก่อนนะคะ เอ็ม เอ็ม เผื่อไว้หน่อย ออกหลอดน้อยๆก่อนนะคะ ออกหลอดน้อยๆ ถ้าเขาไปได้ ไปได้อีกหน่อยนึง ก็คือเส้นตรงนี้เนาะ เอ็ม เอ็ม อีกนะคะ เอ็ม เอ็ม อีก แล้วพอเส้นตรงนี้ก็ อืม เอ็ม เอ็ม อันนี้ก็ เอ็ม เอ็ม นะคะ และอันนี้เราค่อย follow กลับลงมา ยังได้นะคะ ยังได้นะคะ เอาละค่ะ ในตลาดบ่าย รอบ รอบของตลาดยุโรปนะคะ ก็แนวทางก็เป็นประมาณนี้ก็คือวันนี้ให้เน้นเด้ง sell นะคะ วันนี้ให้เน้นเด้ง sell เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเอ่อ time frame เอ่อ time frame day daily เนาะเอ่อ เอช สี่ เอช หนึ่ง นะคะ ค่อนข้างสอดคล้องกัน ค่อนข้างสอดคล้องกันนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันนะ เอาประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเวลา สิบเก้านาฬิกา ตลาดของอเมริกาเปิดเรามาอัปเดตราคาของน้องทองกันอีกทีนึงนะคะคุณขา เรามาอัปเดตราคาของน้องทองกันอีกทีนึงเนาะ ยังไงเดี๋ยววันจันทร์เราพบกันในโฉมใหม่นะคะคุณขา เราพบกันในรูปโฉมใหม่เดี๋ยวยังไงครูพี่กุ๊กจะมาอัปเดตให้นะคะ อาจจะอัปเดตให้เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้ววันจันทร์เรามา แบบว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูพี่ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วพบกันเวลาตลาดเมกาเปิด สิบเก้านาฬิกานะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ